สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำ COOLTACKAI นะครับ เป็น เว็บไซต์ที่ช่วยเขียนคอนเทนต์อัจฉริยะที่เป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งตัวโมเดล เอ ไอ ตัวนี้นะครับ ถูก train ด้วยภาษาไทยนะครับ เข้าใจบริบท แล้วก็วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนไทยที่สูงขึ้นนะครับ จะไม่ใช่เป็นแบบ เอ ไอ ที่เป็นแบบภาษา เอ ไอ จนเกินไปนะครับ จะมีความเป็นไทยแทรกเข้ามานะครับทำให้ภาษาที่ได้นั้นมีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และสำหรับใครที่บอกว่ามีปัญหากับการทำคอนเทนต์อ่ะทุกวันนี้เราต้องบอกว่า Content is the king นะครับ เรามีเวลาในการทำคอนเทนต์เนี่ย น้อยนะครับ มีเวลาในการทำคอนเทนต์น้อย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำอันนู้น เดี๋ยวต้องไปทำอันนี้นะครับ เวลาที่เราจะคิดคอนเทนต์เนี่ยครับทุกคน คือมันแบบค่อนข้างยาก นะ ถือว่าค่อนข้างยาก เพราะว่าด้วยความที่เวลาจำกัดและเราต้องทำให้ได้แบบปริมาณเยอะ เพราะฉะนั้น เอ ไอ ตัวนี้ครับ COOLTACKAI เนี่ยจึงเข้ามาตอบโจทย์กลุ่มนี้ครับว่าเฮ้ยเรา ทุ่มเทกับคอนเทนต์แบบเดิมๆแล้วมันยังแบบไม่เห็นผล หรือว่าเราทำไปแล้วมันขาดความต่อเนื่อง คอนเทนต์เราไม่สม่ำเสมอนะฮะ หรือว่าเกิดจากการที่เราจ้าง เอเจนซี่หรือจ้างใครก็ตามแต่ทำแล้วแบบอุ้ยได้คอนเทนต์ไม่ตรงใจอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางวันเนี่ยเราทำคอนเทนต์แล้วรู้สึกเพลียเหนื่อยในการที่จะคิดคอนเทนต์ในแต่ละวัน ตัว เอ ไอ เนี่ยครับเขาจะช่วย generate หรือเขาจะช่วยคิดไอเดียได้นะครับ แต่อย่างที่บอกไปครับว่า เอ ไอ ไม่ได้เป็นแบบคอนเทนต์สำเร็จรูป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน เอ ไอ ไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถเอาไป โพสต์หรือว่าเอาไปทำสคริปต์หรือเอาไปอะไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จะต้องมีการปรับ จะต้องมีการเติม จะต้องมีการตัดเพื่อที่จะให้มีความเป็นตัวตนของเรา ถ้าสมมติว่าเราเอาไปใช้แล้วมันไม่เป็นภาษาเรานะครับ มันเป็นภาษา เอ ไอ อย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นเหมือนคนอื่นทั่วไป เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนก่อนที่จะใช้ เอ ไอ ตัวนี้ได้เข้าใจว่า เอ ไอ นะครับ เขาสามารถสร้างขึ้นมาได้ แต่เขาก็มากับความที่เป็น เอ ไอ เป็น เทคโนโลยีที่บางอย่างเขาก็ไม่ได้เข้าใจความรู้สึกของมนุษย์ เขาไม่ได้เข้าใจความรู้สึกสิ่งที่เราจะต้องการสื่อสาร และแน่นอนว่าตัว COOLTACKAI นี้นะครับ ถูกเทรนมาดีขึ้นกว่า โมเดลนะครับ ที่เป็นแบบโมเดลทั่วไป เพราะว่าตัวนี้จะแทรกด้วย วัฒนธรรมความเป็นภาษาไทยเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ นั่นแหละครับทุกคนอ่ะ บางคนเนี่ยแบบว่า จะคิดคอนเทนต์ก็คิดไม่ออก ก็ไปดูคอนเทนต์ของคนอื่นมา พอเอาคอนเทนต์ของคนอื่นมาเอามาทำเป็นคอนเทนต์รีไซเคิลมันก็จะใช้เหมือนแบบว่ามันมันคอนเทนต์มันซ้ำอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นแบบยังนึกอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ออกใช้ตัว เอ ไอ ตัวนี้ครับในการคิดคอนเทนต์หรือช่วยเป็นไกด์ไอเดียในการทำคอนเทนต์วิธีพูดวิธีคิดการนำเสนออะไรอย่างเงี้ยครับช่วยได้นะครับหรือบางทีเนี่ยการที่เราไปดูคนของคนอื่นมาจนแบบเยอะจนเกินไปก๊อปคนนั้นทีก๊อปคนนี้ทีมันเลยทำให้เราขาดเสน่ห์ไม่เป็นตัวของตัวเองไม่เป็นแบบ แนวทางของตัวเองอ่ะมันก็จะกลายเป็นคอนเทนต์สเปะสปะเพราะฉะนั้นตัว เอ ไอ นี้ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนนะฮะตัว COOLTACKAI ครับต้องบอกว่าเป็น เอ ไอ ที่ถูกพัฒนามาหลายเวอร์ชันมากๆเลยนะครับเพื่อที่จะให้ได้เข้าใจภาษาไทยมากที่สุดนะครับนะฮะเขาบอกว่าหยุดเสียเวลาพยายามทำด้วยตัวคุณเองนะครับแล้วก็ค่อยให้ COOLTACKAI เนี่ยช่วยสร้างคอนเทนต์น่าสนใจให้คุณนะครับตัว COOLTACKAI เนี่ยครับมีรูปแบบในการทำคอนเทนต์เนี่ยตอนนี้นะฮะประมาณ ห้าหมื่น กว่ารูปแบบนะครับ ห้าหมื่น แล้วในอนาคตก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีอัปเดตเรื่อยๆเลยนะทุกคนเข้ามาได้นะครับ COOLTACKAI พิมพ์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับมีเทมเพลตให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับตัวนี้ก็คือหน้าเว็บไซต์นะครับในการที่จะเข้ามาเนาะผมก็จะไม่ได้อ่านแล้วก็อธิบายทุกทุกหัวข้อแต่อยากให้ทุกคนได้เข้าใจว่า หนึ่ง เอ ไอ ไม่ได้ช่วยให้เราสามารถใช้คอนเทนต์นี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องเอาไปปรับเอาไปเปลี่ยนเอาไปเพิ่มเอาไปเติมเอาไปเสริมเอาไปแต่งให้มีความเป็นตัวตนของเราให้มีความเป็นร้านของเราให้มีความเป็น personal brand ของเราให้มีความเป็นตัวตนของเรานะครับสองนะครับใครที่คาดหวังว่ามี เอ ไอ แล้วฉันไม่ทำอะไรฉันก๊อปแล้วก็วางก๊อปแล้วก็วางคุณจะกลายเป็นคนที่ถูก เอ ไอ กลืนกลืนไปเลยเพราะว่าเราไม่ใช้ความคิดเราไม่ใช้อะไรเลยเนี่ยมันก็จะทำให้แบบอัลกอริทึมของแพลตฟอร์มต่างๆเขาก็จะไม่มองเพราะมันด้วยความที่เป็นภาษา เอ ไอ ที่ที่มันแข็งทื่อนะครับแต่หมดปัญหานั้นแน่นอนถ้าคุณใช้ตัวนี้ครับเพราะว่าตัวนี้จะเขียนเขียนภาษาไทยได้อย่างมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามีความเชี่ยวชาญในการเขียนภาษาไทยแล้วก็ทำให้เนื้อหาเนี่ยมีคุณภาพถูกต้องตามหลักภาษาไทยโอ้โหคือต้องยอมรับว่าตัว COOLTACKAI เนี่ยครับเทรนมาแบบผมเทรนมาเยอะมากนะครับ เอาละ มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเฮ้ยตัว COOLTACKAI เนี่ยมีแพ็กเกจอะไรบ้างตัวแรกเลยครับแพ็กเกจ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับจะมีอยู่ที่ หนึ่งแสน โทเค็นนะครับแล้วก็มีค่า Affiliate อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าตัวนี้หลายคนจะเข้าใจว่าเป็นรายเดือนแต่ไม่ใช่นะครับตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจที่ใช้ตามโทเค็นก็คือว่าสมมุติว่าซื้อโทเค็นวันนี้นะครับแล้วใช้ไปเรื่อยๆเดือนหนึ่งยังไม่หมดโทเค็นนั้นก็ยังจะเก็บอยู่ไปเรื่อยๆครับหนึ่งปีมันยังไม่หมดโทเค็นก็ยังจะเก็บอยู่เรื่อยๆคือเอาเป็นว่าคือซื้อครั้งหนึ่งสามารถใช้ได้ตลอดชีพถ้ามันยังไม่หมดแต่ถ้าสมมุติว่าซื้อโทเค็นวันนี้แล้วใช้หมดวันนี้ก็คือหมดวันนี้นะครับอันเนี้ยมันก็จะมีความความดีอย่างหนึ่งนั่นก็คือว่าถ้าเราใช้ไม่หมดมันก็ยังเก็บไปได้เรื่อยๆไม่ต้องจ่ายรายเดือนนะครับมันก็ถือว่าคุ้มค่าแต่ถ้าเราใช้เยอะนะครับก็คือใช้ตามปริมาณที่จ่ายนะครับตัวนี้ก็จะ ตอบโจทย์หลายๆท่านที่แบบไม่อยากจ่าย subscription รายเดือนนะครับบางทีบางโมเดลอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องจ่ายเดือนละ เจ็ดแปดร้อย อย่างเงี้ยครับอาจจะดูว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่คุ้มเพราะฉันเอามาคิดแค่คอนเทนต์ฉันไม่ได้แบบเขียนโค้ดฉันไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายแค่นี้ก็พอครับทุกคนนะแค่นี้พอนะครับถัดมาตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจเก้าร้อยเก้าสิบจะมีอยู่ สามแสน โทเค็นนะครับจะได้ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณแบบว่าใช้แบบโอ้โหมันใช้ดีมากช่วยคิดแบบคอนเทนต์ได้ดีมากฉันชอบแนะนำต่อเลยอ่ะเธอเนี่ยอันนี้แบบมันดีมากเลยนะแค่ส่งลิงก์ตัวเองให้เพื่อนใช้ต่อแล้วเพื่อนสมัครเราได้ค่าคอมเลยครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถัดมาตัวนี้ต้องบอกว่า หนึ่งล้านโทเค็นครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้ค่าคอม ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับตัวนี้ ไม่หมดไม่ต้องจ่ายเพิ่มไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคือใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าโทเค็นคุณจะหมดแล้วก็ตัว Partner Package ครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้นะครับได้สามล้านห้าแสนโทเค็นสำคัญเลยนะตัวนี้นะครับใครที่อยากจะสร้างรายได้ได้เลยเนี่ยตัวนี้มีส่วนแบ่ง Affiliate นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถแนะนำต่อแล้วก็คุณสามารถหาเงินได้เลยแล้วอย่างที่บอกว่าทุกวันนี้ครับคนใช้ เอ ไอ เยอะมากในการสร้างคอนเทนต์เพราะฉะนั้นแล้วครับ ถ้าสมมุติว่าเราเห็นใครที่ใช้ เอ ไอ สร้างคอนเทนต์แล้วต้องจ่ายรายเดือนแล้วรู้สึกว่าเขาไม่คุ้มค่ากับการจ่ายเดือนละ เจ็ดแปดร้อย เราสามารถแนะนำได้ครับเราสามารถแนะนำแพ็กเกจพื้นฐานได้ สี่ร้อยเก้าสิบ หรือจะเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ แต่มันคุ้มค่าตรงไหนมันคุ้มค่าตรงที่เขาไม่ต้องจ่ายรายเดือนเขาจ่ายครั้งเดียวแล้วเขาอยู่ได้นานคือเขาใช้ไปเรื่อยๆบางคนอาจจะแบบว่าสร้างคอนเทนต์แค่วันละ สองสาม คอนเทนต์อย่างเงี้ยครับถ้าเอาแพ็กเกจเก้าร้อยเก้าสิบนะอยู่ได้ใส่ สี่ห้า เดือนนั่นแหละครับ อยู่ได้เยอะมากนะครับนี่ก็คือสามารถจิ้มตรงนี้เพื่อสมัครลิงก์ Affiliate ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปจะพาทุกคนไปสมัครนะครับทุกคนสามารถเข้ามาดูได้นะที่เว็บไซต์นี้นะครับ COOLTACKAI นะครับอันนี้ก็คือการแนะนำเบื้องต้นคร่าวๆนะครับทุกคนก็จะไม่ได้แบบเป็นทางการมากแต่จะเล่าให้ทุกคนฟังคร่าวๆว่ามันสามารถใช้งานแบบนี้ได้นะครับ